สวัสดีค่ะ ในวันนี้ยังคงมีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนที่บริเวณประเทศไทยตอนบนรวมทั้งคลื่นลมแรงในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นปานกลางจากจีนที่ได้แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้ว ในขณะที่บริเวณภาคเหนือและภาคกลางของไทยนั้นยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ ลักษณะเช่นนี้เองนะคะที่จะทำให้บริเวณภาคเหนือและก็ภาคกลางของไทยนั้นจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงซึ่งก็จะช่วยให้สภาพอากาศนั้นคลายความร้อนลงได้นะคะโดยอุณหภูมิจะลดลงได้อีก 1-3 องศาค่ะก็ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วยนะคะในส่วนของบริเวณภาคใต้นะคะในช่วง 2-3 วันนี้ขอให้ชาวเรือบริเวณตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันไปด้วยนะคะเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่างนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะและมาตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันค่ะ ที่บริเวณภาคเหนือนั้นจะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรและพิจิตรอุณหภูมิระหว่าง 20-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 17-30 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่กับมีลมแรงในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทและกาญจนบุรีอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาอยู่ที่ระหว่าง 23-36 องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่กับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาอยู่ที่ระหว่าง 25-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-3 องศาโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่กับมีลมแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิระหว่าง 20-37 องศาเซลเซียสอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ คุณผู้ชมคะพายุฤดูร้อนนั้นจะยังคงส่งผลกระทบถึงวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมนี้นะคะหลังจากนั้นในช่วงตั้งแต่วันอังคารที่ 29 มีนาคมไปจนถึงวันศุกร์ที่ 1 เมษายนมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีกำลังอ่อนลงนะคะซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะกลับมามีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนโดยทั่วไปก็ขอให้ประชาชนนั้นดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วยค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำThaiPBS สวัสดีค่ะ